เดี๋ยว อันนี้ก็เอาได้ มันซ้อนแล้วจ้ะ
หน่อใหญ่ๆจ้า
งามๆเนาะจักหน่อยเนาะบ่ต้อมเนาะ
บางแล้ว สวยๆเลย
จงไว้สีลำที่เหลือก็เพิ่นปล่อยให้ออกหน่อออกแหนงเนาะบ่ต้อมเนาะ
สวยๆเนาะ
จ้าสวยๆ
งาม
นี่ฝีมือบ่าวต้อมปอกเองเด้อจ้ะพี่น้องล้วนๆเลย เดี๋ยวเห็นไหม ง่ายบ่บ่าวต้อม
ง่ายมากเลย
เดี๋ยวค่อยสอบ
ฝากกดไลค์
เดี๋ยวเราเล่น
กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิว ชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าจ้า นานๆจ้าจะมาตัดหน่อไม้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า สวัสดีครับ เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้องพาไปตัดหน่อไม้ ดูแต่ละหน่อเลยกอเดียว
เบิ่งกอเดียวจ้าพี่น้องจ้า หลายคักขนาดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า สวยๆเลย
ตัดหน่อไม้ไปขายคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวลุงไม่ได้ขายเองนะจ้ะ ตัดให้อันหมูเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
หมูเพิ่นพามาตัดเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งต้นเดียวออกหลายคักขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่แหนง
หน่อไม้บ่าวต้อม
ไผ่กิมซุงหรือไผ่หวาน แหนงแหนง แหนงก็เอาพี่น้อง ที่เหลือเราฟันทิ้ง หลังเรา
บ่ได้มาตัดหน่อไม้นานแล้วเนาะบ่ต้อม เอ้ยบังกล้องจังเลย
ไม่ค่อยว่างพี่น้อง
ทำแต่งานเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ดูหน่อ ยาวเบ้ย วางไว้ก่อน
สิลามไปเรื่อยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ลำซอนเลยจ้ะ
หน่อใหญ่ๆจ้า
งามๆเนาะ
อวบเลย
หน่อไม้ชนิดนี้หันหาปลูกได้ง่ายๆเนาะบ่ต้อมเพิ่นจงไว้สี่ลำเองเด้อจ้ะพี่น้อง
เอางี้ จ้า
จงไว้สี่ลำที่เหลือก็เพิ่นปล่อยให้ออกหน่อออกแหนงเนาะบ่ต้อมเนาะ
สวยๆจะลุก นู่น
งามๆจ้า ต้นเดียวเนี่ยห่างพี่ลึกเด้อจ้ะพี่น้องออกหลายคักขนาดเลย
งามมากเลยพี่น้อง ไปแต่งไปซ่อมอีกทีเนาะสลงเนาะ
จ้า
ไป
ตอนนี้ออกจากลำบ่ต้อม
โอ้หลายหน่อเหมือนกันแต่เอาได้แค่หนึ่ง นี่หน่อนี้หน่อนี้เอาไม่ได้
อะไรวะ
ได้สามหน่อ สวยๆพี่น้อง
สวยจ้ะ
เอาไว้ก่อนเนาะ เอาหน่อนี้ สวยๆเลย นี่แหนง
ปอกก่อนแม่อะไรนะ
ไหลหน่อขนาดเลย
น้ำตะกร้ากันยังได้จ้ะพี่น้องตัดแค่สองกอน้อยๆเนาะป้าต้อมเนาะ
สองกอเล็กๆมี กอใหญ่อยู่บน
นี่จ้ะพี่น้อง ออกหลายขนาดเนาะป้าต้อมเนาะสรุปสำราบมีจ้ะพี่น้องจ้ะ
จ้า
เอาเอาทางไหนก่อนป้าต้อม
ไหน นี่ อันนี้นี่ไปนี่เวียนมานี่ <laughs> หักแล้ว
เอามีดตัดเลยนะป้าต้อมเลยนะนั่นเลย
อืมตัดยาก
ยังว่าต้อง
ตัดยากพี่น้อง สวยขนาดเลยเนาะ
จ้า เก่งแซ่บๆไปจ้ะพี่น้องนานๆได้กินเนาะป้าต้อมเนาะ บริตัดนานแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมีเวลาเด้อจ้ะขนาดตัดหน่อไม้ก็ยังบ่ค่อยมีเวลาเนาะป้าต้อมเนาะ
ไม่มีเวลามาช่วยมูลก่อน
นอกจากเลิกงานไวเราค่อยมาหาเพื่อนเนาะเอาพี่เอาแหน่ก่อนไหมอ่ะ
ไหนก็ได้อ่ะ ขนาดหักยังไม่ไม่มีเวลามาหาหมูเนาะ <laughs> คลิปเราถึงไม่ค่อยได้ลงเนาะสลง
จ้า แต่ก็ยังไปหาพี่หาน้องเพิ่นอยู่เนาะป้าต้อมเนาะ
ไปไปบ้าง ยามพี่น้องลืม ยามพี่น้องถามหาว่าไปไส ผมเห็นเลยเนาะสลง
เอาไหนก่อนโอ้ยเอาทางใดก็บบอก
ไม่เดี๋ยวบ่ต้องหักนี้ออกเอายาก
บบอกสาวลุงเลยเอาทางใด
หักในกลางกอก่อนมันเอายาก สวยๆ
ถือไปนำเลยตะกร้ากัน
เดี๋ยว อบอวบเลย มันจะหน่อใหญ่ๆ
หักเลย
อืมหักเลยที่ได้ของ ตัดว่าสนุก ตัดพี่น้องบอกโอ้ย ดังมาม่วนอีกเนาะสนุก
<laughs>
ต้องหักบ่ สวยๆงามๆ
ตัวเนี้ยพอเอาสะเบาะสั่นๆเลย
เนี่ยไม่เอาออกมาใหญ่ป่ะเอาเหรอ
อืม เอาไปเลย นี่ตัวนี้
ผมกินฝาง
เอาเอา เอาเอาเอา
หักไม่ออก เก่งกลางๆหน่อยพี่น้องเอ้ยวันนี้ นานๆเนาะสนุก
จ้า มาเอาพี่น้ำมาเนี่ย
นี่นี่เห็นป่ะ
ตัดแล้วก็บ่เอาหนีจากต้นเลยตัวนี้
ก็มาวางไว้ดิ
เอาไว้ก่อนเนาะ นั่นดิตัวนั้นก็เอาเลย
เอาเลยอะ
เอาเลย
อย่างงามเลย
พี่ไปเนี่ย วางก็ติมีเจ้าหัน เอา
คือหักไม่เปาะไม่เปาะเลย คือหักไม่มันเลย สวยเนาะ
เอาเอาตั้งไปก่อน
ตั้งไงนี่เหรอ
แม่น
เก็บนี่เอาไว้ไปแกงก่อน
หักเลย
งามอยู่ นี่อย่างนี้ดิ ดังเพาะ สวยอยู่เนาะแหนงใหญ่เนาะ ฝั่งนี้
เดี๋ยว อันนี้ก็เอาได้
แบบนี้ต้องตัดพี่น้องสวยๆเนาะสลุง
จ้ะตัวนี้น้ำเบาต้อง
นี่
สวย
งามไหม
สวย
สวยเลย อือหือ หน่อใหญ่หน่อสวยเนาะสลุง
จ้าสวยๆจ้ะ นั่นเลยสวยไหม
อืม อืม อืม
สองมือดิ
อืมสวยๆงามๆ โอ้ยเสียงปวด แหน่งน้อยอย่างนี้ดิพอดีกินเลย นี่น้อง อือหือพี่แก่
ตั้งหลายจ้ะพี่น้องสามต้นเนาะบ่ต้อมเนาะตัด
อืมอยากแก่ ดูเนี่ย ต้มปาดอย่างนี้เนาะสลุงเนาะ ปาดหัวออกแล้วต้มแบบนี้เลยเนาะ
เซฟไปนั่นนะ เอาข้างออกแน่เนาะบ่ต้อมเนาะไม่เนาะ แต่ก็อยากบางจักหน่อยเนาะบ่ต้อมเนาะ
อยากบางแล้ว สวยๆเลย หน่อไม้ไผ่หวานและไผ่กิมซุงพี่น้อง ออกทั้งปีเลย เพื่อนเอาไปแปรรูปอีกทีเนาะสลุง
จ้า
ไปทำหน่อไม้ ไปทำหน่อไม้ดองแล้วก็หมกเนาะ
มกขาย
หมกขาย
<laughs> ขายกับบ่แพงนะจ๊ะพี่น้องเพนมกขายอันห่อละสิบบาทนะ
ห่อละสิบบาท พอกินอยู่พี่น้องอร่อยอยู่
ห่อละสิบบาทขนาดสาวลุงยังซื้ออันชิมนะเพื่อนเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ หมูช่วยหมูพี่น้อง
<laughs>
ดูที่เนี่ย งาม โอ้ยอบอวบสวยๆ หน่อสุดท้ายหน่อสลุงเนาะ
จ้า
มีคอมเมนต์อยู่พี่เนาะสลุงว่าทำไมบ่ต้อมตัดหน่อไม้แก่จัง เราตัดแต่งไปในตัวพี่น้อง
<laughs> ตัดแต่งไปในตัวด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ
สวยๆงามๆเลยไปไปดูผลงาน
ตัดแต่งไปในตัวเลย
สามกอ ผลงานสามกอพี่น้องหลายหรือบ่หลาย
สวยๆจ้ะ ปงกงอีเล่อยู่จ้ะพี่น้องปะนะ หลายขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ
พี่จะหน่องามๆสวยๆจ้ะพี่น้อง
หลายขนาดเลย
เพิ่นอยากปอกก็ปอกซะ เบิ่งแหนงก็เต็มตะกร้าเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
แหนงก็ได้ตั้งหลายเด้อแต่พี่น้องหน่อก็ได้หลายขนาดเลยได้จักหน่อบ่ต้อมบ่ได้นับให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเลย
ไม่นับเลย ปอกอย่างเดียวเลย
ระวังบาดมือเด้อ
อย่างนี้ก็สวยเนาะสรุป
จ้า
นี่เนาะ
จ้า มีดคมดิกๆเนาะบ่ต้อม
มีคมมากเลย
ได้หลายคักขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง
สวยงามเลยพี่น้อง
โดยการตะเวนจักหน่อยเนาะบ่ต้อมมื้อนี้เนาะก็เลยมาตัดกันเด้อจ้ะพี่น้อง
จ้า
มาตัดแหนงหน่อไม้เอามาตัดหน่อหน่อไม้กับแหนงหน่อไม้เลยจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะแหนงสาวลุงจะเอาไปแกง
ดูดิ สวยไหม
สวยจ้ะ อ่อนๆล่ะบ่ต้อม เห็นในนั้นเราถากสองเทื่อบ่ต้อม เราถากสองเทื่อแล้วเราอันนั้นเลย อันนี้เห็นไหม
เราต้องไม่เคยปอกหน่อไม้จักเถื่อพี่น้องเลย
บ่เคยปอกก็ต้องปอกแหละ
นี่ครั้งแรก
กำได้ไหม <laughs> กำทางปลายพร้อม ปอกหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวเราเน้นพ่อไปแต่งเองเราบ่ต้อม ปอกให้พ่อหนึ่งเหรอ แหนงก็ได้ตั้งหลายเนาะบ่ต้อม ผู้ที่แกงเนาะแหนงก็ได้เนาะ
จ้า
นั่นแหละนั่นแหละไปที่สองข้างแล้วนะ เดี๋ยวเห็นไหม ง่ายบ่บ่ต้อม
ง่ายมากเลย
เดี๋ยวค่อยสอบ เดี๋ยวเราเน้นไปสอบเองบ่ต้อม ปอกตั้งไว้ให้เพื่อนนั่นแหละ
เอาให้สวยๆนะสรุง
เดี๋ยวเพิ่นสิซับไปมกอยู่
อืม สวยเนาะสรุง
จ้า อืมปอกเป็นแล้วเนาะ หาเขียงบ่
โอเคครับ
<laughs> คือเนาะหาเขียงเนาะ หาเขียงเจ้าหน่อยคือขนาด
คือขนาดเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวมีโอกาสเนาะ มีที่
ได้ยัง
มีทีมของตัวเองแล้วปลูก หน่อไม้ขายให้พี่น้องเนาะ
จ้าจักยามใดโอ้ยเว้าคือแต่เนาะ
ฝันไว้ก่อนแหละเนาะคนเราต้องมีความฝันแหละ
<laughs>
ต้องอยู่ให้มีความฝันอยู่แบบไม่มีความฝันอยู่ไปเพื่ออะไร
เว้าคือเนาะพี่น้อง อ่อนหน่วยอ่ะ บางแหนงก็ตั้งหลายเด้อจ้ะพี่น้องแหนงก็มีแต่อวบเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ฝีมือบอต้อมแท้จริงอันนี้ เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย แต่เราไม่หัดเราก็ไม่เป็น สิ่งไหนเราไม่เคยทำเราก็ต้องหัดทำ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าขี้โม้อีก
เราต้องไม่ได้ขี้โม้ ปอต้อมเป็นคนแบบนี้แหละ ว่าเป็นเลือดเปื่อย สวยๆงามๆจ้ะ
สุดท้ายเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหน่งเนี่ยเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ก็เป็นหนอ
เพิ่นสิต้มขายมั้งรุ่นนี้ต้มจำแจ่วเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เฮ็ดน้ำพริกกะปิได้จ้ะพี่น้อง
นี่ นี่นี่ผลงานผลงาน
ผลงานจ้าได้หลายขนาดได้เด้อจ้ะพี่น้องสามกอเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
โอ้แหนงน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง
แหน่งตั้งหาก
ไปบ่ต้อม
ไปวันนี้ขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และเก่า เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อม กับสาวลุงทำคลิปเนาะ วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับเราชมหน้าสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง